หนึ่ง สอง สาม
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขนมนี่ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ทางน้องธงก็มาเที่ยวแคมป์ของน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่น้องธงก็ว่าสิมากองฟืนช่วงเช้าเนาะ แต่ว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว ก็ถ้าจะถมถ่านเนาะ แต่ว่าเพิ่นฟืนยังบ่พอเนาะ อันโตที่พอก็เพิ่น อันโตเพิ่นที่เอามาก่อนก็กองเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาใหม่ก็สิกองใหม่อีกเนาะ น่าจะอีกประมาณมื้ออื่นมื้อฮือเนาะพ่อพี่น้อง โอเคเนาะ ไปกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็ทางเอื้อยดอก เอื้อยมีนาเนาะ จับกล้องให้พ่อพี่น้องเอ้ย ลืมไม้กันสั่น เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เลาะเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ พ้อเลาะ
ไปพ้อเลาะ โอเค
ไปกันเลยเนาะ
ไปเลย
มื้อนี้ก็มาเจอกับพญานาคตัวเป็นๆเลย <laughs> ตัวเป็นๆบ่
พญานาค
หรือรูปปั้น
ตัวเป็นๆ เพิ่นก็บ่ได้ตีงเนาะ เพิ่นก็อยู่แบบเก่านี่
พญานาคตัวเป็นๆเลยเนาะ
มื้อนี้ได้วิวงามเด้
เพิ่นแนมไปพู้น เบิ่งหน่วยตาเพิ่นแนมมา
หน่วยตา หน่วยตาใสสีเขียว แก้วมณี แก้วมรกตบ่จัก
ก่อนสิจบก็ต้องได้หาเลาะถ่ายรูปจัก เอาแบบงามๆ จักอันนั้นเนาะ เอางามจักรูปมานะ
โอเค
ตอนนี้ก็ทางเพิ่นมาไหว้มานะ ขอเลข
ขอเลข มาสักการะบูชา
อยากขาวเลย นั่งเห็นยัง
มีแซวผู้สาวนำอีก
โอเคเนาะ ตอนนี้ก็มาเห็นเฮือ อันนี้บ่เฮือขวาม
อันนี้บ่แม่นเฮือขวามไทย
เฮือเป็นหยัง เฮือส่งของบ่ หรือว่าจั่งใด
มันก็เป็นเฮือ แต่ว่าเฮือจักเขาเฮ็ดหยังบ่ฮู้คือกัน คันสิว่าเฮือดูดทรายก็บ่แม่น จักเฮือหยัง
บ่จักนั่นน่ะ เฮือขวามไป
ลมเย็นๆ แต่อยากแล่นเนาะ
นักโทรศัพท์ โทรศัพท์มันตก ยันครูแล่นบ่ทันหั้นนะ เดี๋ยวสาวนี่นะ
น้องธงเรา เห็นผู้สาวบ่ได้เลย เราจะเปลี่ยนโฟกัสเลย
เอ้าทางไอ้ดองมันไปทางนั้นแล้วจ้ะ
ไอ้ดวงนะคืออยู่แถวกู
เดินต่อไปแถวนี้ก็คือสิบ่มี เสียงเพลง
เด้ตึมๆอยู่
ก็เลยเลาะไปทางนี้ตึมๆบ่เป็นหยังตึม
ได้บ่
ๆได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้
โอเคเนาะตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วตอนนี้ก็เนาะพี่น้อง ก็ทางเอ้ยหน้าเป็นกัน <laughs> จับขากล้องให้เนาะพี่น้องเนาะอายผู้สาวแน่น้อยนิดผู้สาวก็แนมมาอยู่
ผู้สาวสิว่าโอ้อ้ายนี่เรา มีถ่ายวิดีโออีกมีคนจับให้เราพร้อม
ทางเอ้ยไม่น่าเพิ่นก็ บ่ปิ่นให้พ่อพี่น้องเบิ่งทาง นอกได้บ่เนาะสิให้แต่เห็นหน้าน้องทงนี่บ่ <laughs> บ่แต่มืดเนาะ บ่ได้แจ้งบ่ได้ โอ้มืดมืดมืด
มันย้อนแสงแล้วมันบ่มี บ่มีตะเวนน่ะ
ย่างไปเรื่อยๆบัดนี้เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเลาะมาบ่มีเบื่อเนาะเก็บของ <laughs> บรรยากาศดี แน่ๆผู้สาวบ่มีผู้ใดนั่งนำไปนั่งนำ
ยังอีกยัง <laughs> ที่สามคนทางหน้านะ
สองคนทางไหน
สนใจอ้ายบ่
ย่างนำแน่
หมดคือซื่อๆกายวิทย์แล้วจึงกล้าท่วงเลย
ได้บ่
<laughs>
ก็เห็นจักดอก
ตอนกายซึ่งนี่บ่กล้านะเนาะ
ก็ยังบ่กล้าอยู่เยอะจริง
<laughs> ลมเย็นๆเนาะ ลมเย็นอีหลี
บรรยากาศ เพิ่นปาดเพิ่นปาดปะเพิ่
ฮะ
นเปิดได้ยัง เปิดมัน ห้านได้ยัง ห้านขายเครื่องเนาะเต็มอยู่ แสงสอแสงสีเต็ม
น้องทงย่างไปเบิ่งกะแลมหั่นน่ะ หั่นเขากินมื้อไหน
ย่างไปกินกันแล้วมั้
ไปกินกะแลมปะ กะแลมหมกข้าวสดเนาะมื้อน่ะมาเลยกิน
ไปชิมกะแลมมาเลยต้องบ่พลาดเลยเนาะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเนาะพี่น้อง โดนๆเถื่อได้มาก็บ่ต้อง อิหยังติจังกันเด้อพ่อพี่น้องโดนๆเถื่อทางน้องทงก็ได้มาเลาะเทื่อหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศแหน่น้อยหนึง
ยันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากเห็นบรรยากาศใหม่นำแล้วก็ อยู่บ่อนเก่านำ
อยู่บอนเก่าก็ถ่ายตลอดรายการ <laughs> เขียนพ่อแม่พี่น้องเพิ่น อีหยังเบื่อเนาะ
โดย
ก็สิมา เลาะ แคมของแหน่จักหน่อย
เพิ่น โดย แม่ FC เพิ่นก็บ่ได้เบื่อดอกน้องธงเพิ่นก็เบิ่งได้เบิดแหละของน้องธงนะ
บ่ย้านเพิ่นเบื่อแหล้วเนาะ
<laughs> แต่ว่าน้องธงก็
ก็บ่เพิ่งเบื่อน้องธงเด้อ
<laughs> แต่น้องธงก็ยังอยากหาตัวใหม่เนาะเพื่อว่าอยากสร้างสีสันให้น่าสนใจขึ้นตื่ม นี่งามเลยเบิ่งนะ
ขอนั่งนำผู้สาวหน่อย โอ้ย
<laughs>
นั่งนำได้บ่ผู้สาวนี่ เอาบ่ปากครับ
ได้ยินอยู่ มา เขาต้องแบบนี้ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้แต่ว่ามันยังมืดไปเบิ่งนี่เบิ่งเอาเบิ่งใหม่
เจ้าก็ถ่ายรูปไหมเอาหล่อๆเท่ๆ ไป
กล้องข่อยนี่
ตอนนี้ก็ต้องย่องๆ
ได้อยู่ข่อยต้องย่างย่องเอา แบบนี้ แบบนี้น้องธงแต่ว่า FC สิลายตาเลยนี่ ถอยหน้าถอยหลังอยู่ ต้องได้เปิดเบิ่งขั้น โอเคเนาะคนก็อยากหลาย ว่าจักเสยผมว่าจักเดี๋ยวผู้สาว
ย่างเลาะให้หยอกไปนำแล้ววะ
<laughs> ครบเลย มื้อน่ะเฮากินกะแลมคือสิอยู่สวนเบิ่งบ่
กะแลมอยู่หาบ่
มื้อนี้คนหลายมื้อนี้วันเสาร์ โอเค
โอเคไปกันต่อเลย เลาะไปเรื่อยๆ
น้องธงเว้าดังๆนะ
มันก็บ่
เห็นถึกตาอีกแล้ว <laughs> กะแลมบ่เห็นซ้ำ
ในแซ่กันแล้วนะ ยังบ่เห็นซ้ำ
บ่มีกะแลมเว้ย
สิได้กินอยู่บ่
แล้วบ่มาบ่จัก
เออลืมเอาอันนี้ซ้ำ ตีแบ็คกันนะ
แบกบ่เจ้าซิตี้แบกได้ลมปั่นนี่ <laughs> มัน
ได้ได้
ลมพัดตีบ่ได้ไปเลยไผอยู่เหนือลมเลยไปเลย ไปมาไกลๆเธออยู่ใต้ลมเลย ผู้อยู่ต้านลมเขาบ่ได้
เบิ่งกล้องเฮาหน่อยเด้อ
เบิ่งอยู่นี่นี่ เต็มเลยเต็มจอ แต่ว่าเสียงเจ้าสิบ่เข้าน้องธงไปหาซอกไม้เนาะ
เขาก็ย่างสุดแล้วเด้นะย่างมาเขาก็ วิดเลย
บรรยากาศแคมป์ของ นี่ โอเค <laughs> <laughs> มีท่าเต้นพร้อม ออกกำลังกาย อันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกาย
เราต้องแอบมันนะ ไม่ได้ซื้อ บ่
หืม
ได้บ่
จะต้องเอาตีนงัด เอาตีนงัดแม่นเอาเทิงตีนแบบนั้น ลงแลลงแล้วเอามือหางัดคอไว้แล้วขึ้น งัดคอขึ้นมา โอเคหนึ่ง สอง เอาลองเบิ่ง
เฮางัดก็ได้ดนอยู่เลย บ่แม่นเขางัดใส่ตัวนี้บ่หรือว่างัดใส่ตัวนี้
แบบนี้แหละนี่เดตีนนะใส่นะแต่ว่าจะสิเจ็บตีนหั่นแหละ มันเจ็บตีนเพราะว่าเฮาเอากระโตเฮาเบิดกระโตเด้เอาตีนนี่ครึ่งดึงขึ้นมาซื่อๆสาม มีผักหยกหน่อยหนึ่งเนาะ สี่ บ่เจ็บหลังบ่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12พอแล้ว หลังมันสิซ้ำมาเลย
เอาต่อนี่ได้เลยนี่
มันแข็ง
20ก็ยังได้
วาย แต่เจ้า 40
20 ก็ยังได้นะ
อืม
40ก็ยังได้นะครับ100นี่ก็ไม่ไหว
<laughs> ลองร้อยบ่ <laughs>
ทางดวงไปทางไหนแล้วบัดนี้
ก่อนออกกำลังกาย สะดวงอยู่เบื้องพุ่นเขาย่างไปหาเราบ่ นี่น้องทองลงนี่บ่
ลงจาก
เขาบ่อยากอันนั้นปานใด
ไปต่อ กระแลมมึง บ่มีอันห้านนั้นก็ห้านใหม่ก็ได้ หรือซื้อ
บ่แม่นกะแลมมะพร้าวสด
เอ๊ะบ่แม่นเพิ่นมาแล้วบ่ น่ะเขาเอามาได้ใช้ฉัน
หึ
เรียกเขาซื้อมาได้ใช้
อ๋อ เขาซื้ออยู่ไสน่ะ บอกเขาซื้ออยู่ในล้อนั่นแหละ เขาซื้อแน่น่ะ
รถจักร
รถจักรเบิ่งดูไปเบิ่งดู
รอผ่าน
เบิ่งสิถามเขาก่อน
พูน อ่านพูน
บ่ บ่กะแลมมะพร้าวสดเราบ่ได้มาบ่
บ่บ่เห็นเรามา
เราบ่มาเนาะ
บ่ได้มา
เราบ่มาซ้ำมีท่านั้นเป็นกะแลมบอ
มีแต่อ่านนั่นเลย ເອົາບໍ່?
ເອົານະແມ່ເຈົ້າ ເອົາເລີຍ.
ເອົາຫຼອດໜຶ່ງ ເອົາໃຫ້ແດ່ເດີ ຫຼອດໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
5,000.
ຈ້າ.
ສີ່ຄົນບໍ່?
ເອົາສີ່ຄົນກໍໄດ້.
ມີເຜືອກກັບໝາກພ້າວ.
ຈະມີໃບນ້ອຍບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ສະແກນຈ່າຍໄດ້ເດີ.
ມີສະແກນຈ່າຍ.
ມີສະແກນຈ່າຍ. ເອົ້າ ເຈົ້າຄືບໍ່ເຮັດວັນເພ? ເຮັດວັນເພກໍໄດ້ ໄດ້ຫັ້ນກະແລ່ນເຈົ້າ. ເຮັດບໍ່?
ຂີ້ຄ້ານໄປຮ້ານ.
ເຈົ້າມີແອັບດີຊອນບໍ່? ສາມາດອອກໃນແອັບດີຊອນໄດ້.
ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງທົງກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ດຽວມາພົບມາພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃນຄລິບນີ້ທາງນ້ອງທົງກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີ ທາງແມ່ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເບິ່ງຄລິບຂອງນ້ອງທົງຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ທາງນ້ອງທົງກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ດຽວມື້ໜ້າພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ທາງນ້ອງທົງກໍໄດ້ມາທ່ຽວກັບເອື້ອຍມີນາ ແລ້ວກະເອື້ອຍດວງເນາະ ທາງນ້ອງທົງເນາະ. ທາງອ້າຍຈຳມ່ຳເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍເນາະ ດຽວທາງນ້ອງທົງກໍຈະຫາເຮັດວຽກເຮັດງານແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວມື້ອື່ນກໍໄດ້ເຮັດຖ່ານໄປນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນທີ່ຍັງມີພໍໃຫ້ເຮັດຢູ່ກໍເຮັດໄປກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍອາຊີບອື່ນບໍ່ຮູ້ວ່າທາງນ້ອງທົງຊິຫາເຮັດອາຊີບຫຍັງ ກະລໍດູກັນໄປເລື້ອຍໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງປູນກັບທາງນ້ອງທົງກໍພໍໄດ້ຢູ່ເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມຄລິບຂອງນ້ອງທົງແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງທົງກໍຫາວິທີທາງລົງຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຊົມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍທາງນ້ອງທົງກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເນາະ ທາງແມ່ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເບິ່ງຄລິບຂອງນ້ອງທົງຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ທາງແມ່ເພິ່ນເດີນທາງໄປໃສມາໃສກໍຂໍໃຫ້ປອດໄພ ຂໍໃຫ້ຈະເລີນໃນໜ້າທີ່ການງານເດີ. ທາງນ້ອງທົງກໍມາລົງຄັນໄດມາອວຍພອນຢູ່ລຸ່ມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງທົງກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍລົງຄັນໄດມາສອງສາມຂັ້ນເນາະ ມາເບິ່ງນ້ຳທະເລ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ແມ່ນນ້ຳທະເລ ແມ່ນ້ຳຂອງເນາະ. ນ້ອງທົງເວົ້າຜິດເລີຍ. ນ້ຳທະເລກໍມັນຢູ່ທາງອື່ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງທົງກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.